วันนี้เมมเต็มไป
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ชิวชิวดัมซิ่งครับ วันนี้มีแขกมาเยือนครับ มีแขกมาเยือนร้านกาแฟนะครับ หัวเราะมาจากไกลเลยฮะ นี่ เจ๊โอกับเสียทิวแห่ง
สวัสดีค่ะ
ทรัคพาร์ททรัคพาร์ท
เสียเป็นไงบ้างงานเยอะไหม
อ่ะก็
งานเยอะไหม
งานเยอะอะไรรถไปทำสีอยู่อ่ะ
เออเห็นเห็น
อ่ะ
เอฟ ซี ที่บุรีรัมย์ที่มัน add ไลน์มามันบอกอยู่พี่ฟูโซ่ทำสีแล้วครับ
เอ อ ใช่ เออ
เอออะไรวะกูยังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ไม่ได้ติดตามไง มึงกดติดตามดิ
กดติดตามแล้วแต่ไม่ได้กดกระดิ่ง
อ่ากดกดด้วยกดด้วยเออ
อ่ะเดี๋ยวกดกระดิ่งให้เดี๋ยวกดกระดิ่งให้เลย
แล้วของฟูโซมายัง
ขึ้นตู้มาแล้ว
ขึ้นตู้เลยเหรอ
อืม
แน่นอน
สั่งเป็นตู้เลยอะเพื่อเสีย
สั่งเป็นตู้เลยนะ
เออไม่ไม่ก็คือเขาสั่งเป็นตู้แล้วเราแหมะมาหน่อยนึง
ไอ้ <laughs> ที่เหลือของใครไม่รู้
เออ
เมื่อกี้ถามเสียทิวอะไรนะ เสียทิวว่าอะไรนะ มีครอบอะไรมานะ
ข้าวขาอ่อนครับ
ครอบขาอ่อน
ครอบขาอ่อน
ครอบน่อง ครอบน่อง
เออครอบน่องตรงประตูซ้ายอ่ะ
ความน่อง
อ่า อย่างเดียว
อ่า แล้วก็แล้วก็ไปเจอครอบ แล้วก็ไปเจอ
<laughs> มึงสั่งมาทั้งตู้ มีแค่ครอบ ไอ้อย่างเดียว
แล้วก็ไปเจอข้อมือเปิด ข้อมือเปิดประตูอะแต่มันเป็นของเจ็ตคู่ละสี่พัน
อ๋อ คู่ละสี่พัน
พันเลย
ราคามันแรงด้วยเห
เอาเอา
เอาจริงอะ
รอพี่
เอา
จัดไปเสีย
เออ
อันนี้ อันนี้ร้านไม่ได้บวกเลยนะ ร้านพวกกัน
ร้านไม่ได้บวกเลย
ไม่ได้บวกหยิบมาให้เลย
เออ ได้ได้ไม่ได้บวกเลยดีมาก
เพื่อเอฟซีเพื่อ เอฟซี
ไม่บวก
มึงต้อง มึงต้องเป็นสปอนเซอร์แบบที่มึงส่งไปทางดินด่วนทางนู้นให้กูบ้างไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูให้ เดี๋ยวกูหาให้อยู่
ขอโทษครับพูดจาไม่สุภาพ
คือพวกกันค่ะอย่าไปซีเรียสอ๋อเหรอมันไม่ได้ใช่ไหมในคลิปอะ
มาลั่นมาลั่นฮะ มาลั่นเออ ฮะ อะไรนะ
ในคลิปมันไม่ได้ใช่ไหม
ได้ได้ไม่เป็นไร
ได้ได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ ไม่เคยตัดกูไม่เคยตัดให้ชั่วโมงมันได้ไปก่อน ไม่เป็นไร
อ๋อ มันสนิทกันเนาะ มันก็มึงกูอะ
เอ่ออาจจะมีคำอื่น เพิ่มขึ้นมาบ้าง
ไอ้อย่างไอ้อย่างลังเครื่องมือก็ก็สามพันห้าก็ไม่ได้บวกสั่งให้เฉยๆ
เออเฮ้ยแต่สวยอยู่
สวยอยู่ใช่ไหม
สวยสวยสวย
แบ่งแบ่งกันใช้อ่ะแบ่งแบ่งกันใช้ไหม
แบ่งแบ่งกันใช้
สวยสวย
แบ่งกันหาให้
แล้วไฟไฟไฟท้ายอะมีมาอีกเมื่อไหร่อะและ item อะ
แล้ว item เหรอ
มีมาอยู่คู่หนึ่งเดี๋ยวเอาให้พี่
อ่าฟรีแบบพวกนั้นไหม
มีมีเป็นแบบนั้นเลย
มี
<laughs> ไม่หมายถึงฟรีแบบไอ้พวก
ฟรี
<laughs> เอาละเฮ้ยจริงเหรอ
ฟรีฟรี for you อ่ะจริง
เฮ้ย สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวไปที่ร้านเลย
ทักพาร์ท
ๆอ่า
เดี๋ยววันนั้นวันไปใส่ไปใส่ที่นู่นเลย
ไฟท้ายมีครอบ
เออ
ได้พี่
น่องข้อมือเปิด
เออฮะ
สามอย่างละ
สามอย่าง
ตอนเนี้ยมีครอบน่อง ข้อมือเปิดของเจ็ตโว้ย
ท่านน่ะตบโต๊ะ
ต้องอย่างนี้ดิ
ตบโต๊ะ
ต้องอย่างนี้เสียชิว
<laughs>
ข้อมือเปิดเจ็ตคู่ละสี่พัน
พี่วุฒิเขาซื้อรถใหม่เห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นอยู่
เออ บอกพี่วุฒิอ่าอะไรแต่งมานี่มานี่ฝากมันทางนี้มานี่ทางนี้ทางนี้
จ้า
สะกิดอยู่
วันนั้นแกถามมาอยู่แกถามชุดหน้าวิกเตอร์แล้วก็ไฟหน้าวิกเตอร์พี่
อะไร
อ่ะแกถามมาอยู่
อะไรเอ้ยเดี๋ยวถ้าถ้าแกเอามามาเอาจริงๆก็เดี๋ยวทำราคาพิเศษให้ก็ลดเปอร์เซ็นต์ไป
อ๋อ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ราคาพิเศษเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะ
นี่ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี จากดินด่วนนะสมมุติว่าเอ้ยผมเป็น เอฟ ซี จากดินด่วนครับ มาแบบ มามาแบบติดต่ออะไรที่ร้านลดกี่เปอร์เซ็นต์ลดกี่เปอร์เซ็นต์
พิเศษไปเลย พิเศษไปเลยก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเท่าไหร่
ฮะสี่สิบ
พิเศษเท่าไหร่
เอ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาสามสิบห้า
พิเศษ
ฮะพิเศษยี่สิบห้า
ชงไปไม่เสียคนเนี่ย เออเดี๋ยวทำราคาให้ส่วนลงส่วนลดว่ากันอูไม่ไม่ใจร้าย
อ่า อ่า เออ เออ
เออบอกเลยว่ามาจากไหนอะไรยังไง มากินไอติมค่ะ
ช่างเลยครับ
มีอะไรคุยอีกไหมเนี่ยเสีย
อันนี้น้องชายผมครับสวัสดีสวัสดี
ร้าน
เอฟ ซี ก่อนเร็ว
ร้านหิวไอติมร้านมากินไอติม
ดีมาก พาหลานมากินไอติมนะฮะ
มาร้านมากินไอติม
ใครจะ
สนับสนุนค่านมน้องบอกได้เลย
ไม่ใช่กูจะบอกว่าผมจะบอกว่าใครจะมาจีบเจ๊โอไม่ได้แล้วครับเจ๊โอเขามีเจ้าของแล้ว
มีน้องแล้วเนี่ย
เออเรียบร้อย
อร่อยไหม
มีคนเสก เสกอะไรนะเสกอะไรเสก
โควิดเป็นเหตุ
อ๋อเอาโควิดเป็นเหตุ
เออ
ก็เลยมีคนไปช่วยเสกน้องเข้าท้อง
มาช่วงโควิดพอดีเลย
สี่กูแมนถ้าต้องอ่ะ
เอายังเสีย
อะไรวะ
คลิปกี่นาทีละ
ฮะสี่นาทียี่สิบสอง
เอาเอาเท่าไหร่เอากี่นาทีหาเรื่องคุย
นี่ตั้งแต่ทำตั้งแต่ทำคลิปนะไม่ไม่เคยตัดเลยนะอะไรที่ลงไปเลยเลี้ยว
เลียวไปเลยใช่ไหม
เลี้ยวตลอด
อืม
ไม่มีตัดนี่มันคือเป็นเสน่ห์
แล้วเบาะเสร็จยัง
อ่ะเบาะรอผ้าใบผ้าผ้าผ้าเบาะมาอยู่
เอาผ้าเป็นปุเป็นปุที่มันเป็นคล้ายๆตารางใช่ไหม
ใช่ใช่ ผ้าผ้าใบเนี่ยเมตร สั่งใบเมตรคูณคูณกี่เซนวะห้าสิบเซนหรืออะไรอ่ะ ผืนละพันอ่ะสั่งมาสี่ผืนสี่พัน
เหรอ
อืม
เบาะหนึ่งตัวมันใช้ผ้ากี่ผืนสองหรือสี่
สองสองผืน
อ๋อก็คือซ้ายขวาใช่ไหม
ใช่ใช่แต่คือไอ้เบาะที่มันผุผุบุบุเนี่ยบุบุมาที่เป็นตารางตารางเนี่ยใช้ไม่เต็ม
มันอยู่แค่ข้างหลังไม่เหรอ
มันอยู่ข้างหน้าแล้วส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นเย็บแบบอาจจะเป็นเย็บดำอันนี้คือสั่งผ้าสีแดงมา
ช่วงที่สัมผัสหลังเราอะคือตารางถูกไหม
ใช่
อืมเข้าใจ
อ่าอ่า
ใช้ศัพท์ไม่เหมือนกันแต่เข้าใจตรงกัน
อ่าอ่าอ่า
ร้านหน้าค่ายเหรอ
ใช่ร้านนาคายเขาเขาทำได้นะ ก็ฝากบอกไว้ที่ร้านเขาแหละแล้วก็
อ่า พาน้องมาอัพ ไวไฟ เจอพอดี
อืม
ใส่งานหน้าร้านเสร็จก็เลยมาดำปีเลยทุกวัน
อืมขายดีไหมตั้งแต่ตั้งแต่พี่ท็อป พี่วุฒิแล้วก็พี่
มี มี เอฟ ซี
จริงเหรอ
เอฟ ซี รถ เอฟ ซี รถฟูโซ add ไลน์มาทักหาฟูโซเรื่อยๆแล้วก็
อืม
มีลูกค้ามาเอาของหน้าร้านไปวันนั้นบอกว่าตามตามใครนะพี่ท็อปแท็บบอกหรือใครวะ
อืม เป็นพี่ท็อปแท็บนะ
เออ
อ๋อพี่ท็อป
วันนั้นเห็นว่าตามท็อปแท็บมาก็
ลูกค้าบอกว่ามาจากพี่
อืม
โดนไปหลายพันอยู่
อ๋อโดนไปหลายพันอยู่
โดนอยู่
แล้วแล้วเมื่อวานลูกค้าจากสายอีสานนี่แหละก็
รอบนั้นมีกระจังอ่ะกระจังหน้าโดน
อ่า
ก็ดิวกันชงล็อกกี้มาอันนึงก็เดี๋ยวเห็นว่าวันนี้จะโอนตังก็ยังไม่โทรมาเลย
อ๋อ อ๋อเกิดก็มีมาเรื่อยๆแหละอ่า
ก็มีมาเรื่อยๆอยู่
ฝากขอบคุณพี่เขาสามคน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ พี่ท็อปแท็บ พี่อ้ำ
พี่วุฒิด้วยนะ
พี่วูดนะคะที่อุตส่าห์แบบกรุณาแล้วล่าสุดเห็นนานแล้วแหละที่ส่งไอ้คอกประตูอะขอบประตูอะ
อ่า
ขอบประตูของฟูโซ่อะ
อ๋อ ไปที่
ของพี่ตินปะ
ที่ไหนพี่
เซตินปะ
เสียตินป่ะเออ
เจตินเหรอเจตินเจติน
พี่เห็นพี่เห็นรีวิวกับน้องนนท์อยู่อะ
อ่าใช่
ก็ยังเถียงกันอยู่มันใส่ตรงไหนเออ
ว่าเอ้ยใส่ตรงไหนใส่ตรงไหน ผมเข้าไปดูอยู่
ไอเราก็ไปเม้น
<laughs> แล้วทำไมมึงไม่บอกเขาด้วยว่าวิธีใส่ใส่ตรงไหนให้เขา
ผมผมอะ
ให้เขาถ่ายวนรอบรถอยู่นั่นแหละ
ตอนส่งน่าจะส่งไปหาพี่วุฒิวะพี่
อ๋อ
แล้วก็พี่วุฒิก็ไม่ได้ถามอะไรนะว่าใส่อะไรยังไง
อ่า
เออ
แต่ว่าเห็นอีกทีไปโผล่ที่เซตินเนี่ย
เขาก็เลียวไงเขาก็อยากจะถ่ายแบบเออถ่ายตรงไหนหาไม่เจอแล้วที
เออ เออ เราก็เลยไปเม้นบอกอ๋อมันเป็นตรงขอบประตูค่ะเราก็เลยใส่รูปภาพให้เข้าไปดูด้วยเออมันมันใส่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่า เวลาส่งไปให้ลูกค้ามันต้องมีแบบเอ้ยใส่อย่างเงี้ยแต่ส่วนมากลูกค้าก็จะรู้อยู่แล้วมั้งอืม
ใช่ส่วนมากลูกค้าจะรู้แต่ไอ้ทางเนี้ยเราก็ดันไม่ได้ไปบอกลูกค้าว่าเออเราจะส่งอันนี้ไปให้นะอย่างเงี้ยเราก็ดันไม่ได้คุยเออ
อ่าใช่เซอร์ไพรส์ ไปเซอร์ไพรส์
ไปเซอร์ไพรส์
พี่ไปต่อเองพี่ไปใส่เองแล้วกัน
ดีไม่เอาไปแปะข้างประตูเป็นเป็นริ้วยาวๆ <laughs> เป็นมาอย่างเงี้ยแปะอย่างเงี้ยเออดีไหมเขาไม่แปะอย่างนั้นแฮะ
อืม
เอายังเนี่ย
เอาอะไร
ปิดคลิปยัง
รีบไปไหนเนี่ยเออ
กินไอติมกูจะไปกินไอติมกูหิวข้าว
ก็กินนี่ดูมึงกินนี่แหละ
<laughs> กูไม่ใช่อยู่
ไปพี่ขอตัวนะครับ
ฮะ
ขอตัวเข้าร้านกันไหม
เอาไปร้านเข้าไปร้านไปไปไป
ไปไปเถอะ ขอบคุณนะคะทุกคน เอฟ ซี ของฟูโซอย่าลืมร้านทักพาร์ทร้านเล็กๆในดวงใจของทุกคนด้วย
นี่เป็นไง
การันตีงาน
เรื่องครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝาก กด ติดตามกด Subscribe นะครับให้ช่องของชิวชิวดัมซิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
ฝากช่องน้องด้วยได้ไหม
ฮะน้องอะไรครับ
ชื่อช่องของทิวทิวทักพาร์ท
ช่องอะไร ทิว
ทิวทักพาร์ทภาษาไทยเลย
ทิวทรัคพาร์ทนะครับไม่ใช่ชิวทักพาร์ทนะทิวทอทหารนะฮะ
ทิวใช่
ครับชื่อมันคีย์เหมือนกันฮะชื่อคีย์เหมือนกันแค่นั้น
อยู่ใกล้กันก็จะทิวมั่งชิวมั่งก็เออเราอยู่ใกล้ๆมันก็จะสับสนแบบนี้แต่น้องเนี่ยชื่อทิว
ชื่ออ่า อ่าจ้ะ ครับ
ไอ้ทางเนี้ยชื่อชิวอืม
อ่าใช่ใช่
บางคนก็จะเรียกเสียม
ว่ามีมีเอฟ ซี หลายคนทักเสียชิวทักพาร์ทบอกไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมชิวชิวดำสิ
มันคล้ายๆกันขนาดคนอยู่ใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมไอ้เราก็อยู่ใกล้ๆเราก็ยังเดี๋ยวทิวเดี๋ยวชิว
เออ เออครับ
อ่ายูทูบเบอร์สามคนนั้นมาก็ยังงงๆอยู่
เออแล้วทิวหรือชิวหรือเออมัน
เออ ก็ยังงงอยู่ฝาก
มันคีย์เหมือนกันคีย์เหมือนกัน
ฝาก subscribe ให้น้องด้วยตอนนี้น้องจะพาไปฉลองยี่สิบ
อ่า
subscribe
เออ
น้องนี่ยี่สิบ subscribe จะไปเลี้ยงหมูกระทะผาสุกแล้วนะ
เออจริงเหรอ
จริง
เออไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวรับ ไปเดรับรองร้อย
ไปไป
sub นะน้องเลี้ยง เอ็ม เค แน่
อ่าพันซับน้องเลี้ยงอะไร ไปชาบูชาบูชาบูชิชาบูชิ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน อ่าซาบูชิในหัวหิน
อ่า ดูเรื่อง
มา
จัดไปขอบคุณ เอฟ ซี มากนะครับ
รับรองช่องนี้มาดันขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บถึงร้อยเลย
ขอบคุณ เอฟ ซีมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม